สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะฮะอยู่กับ Gate Peaker อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะพูดถึงบอสดินกันนะฮะลูกบาศก์ดินนะ เอ่อก่อนอื่นนะครับจะมาตีบอสตัวนี้นะครับ กรุณา <laughs> เอาตัวดาบใหญ่มาด้วยนะใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ที่เป็นดาบใหญ่ครับ เป็นโนเอลจะดีมากนะ อย่างน้อยก็มีโล่ให้เรานะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีเสาให้ตีครับ ต้องใช้ดาบใหญ่ตีนะครับ
みんなを守るから。
เป็นว่าไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาแรกๆก็ดูเชิงไปก่อนนะ มาถึงจะเสกเสาเลยนะเห็นไหม ซึ่งเนี่ยดาบใหญ่ต้องมาตีเสานะครับตีเท่ากันหมดนะไม่ว่าจะเป็นโนเอลหรือใคร แต่โนเอลจะดีอย่างกลางโล่ได้นะ <laughs> ตีไปฮะตีเสาไปก่อนก็ได้ให้พังไปทั้งเสาก่อน เดิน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  เออ skill เนี้ยจริงๆต้องใช้โนเอลนะครับกัน เดี๋ยวมันจะยิงครับมันจะมี skill ยิงไม่วิ่งหลบก็หลบหลังเสาอย่างเงี้ยให้มันยิงเสาให้เรา ยิงเสร็จแล้วตีเสาไปครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เออทีนี้มันจะมีอันนี้มาครับไออันเนี้ยเราต้องตีให้แตกอุ้ยต้องตีให้แตกนะ เราจะได้โล่นะครับเราก็ยืนตีเสาไป ไม่งั้นมันจะโดน damage เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ตีโล่เอาอะ นี่จะหล่นมาอันนี้เราหวดได้เลย มีนะมีอะไรใส่ไปให้หมด วันนี้ผมจะตี ให้ดูพวก mechanic มันครับ เลยยังไม่อะไรมากมาย ไม่อยากฆ่ามัน <laughs> เดี๋ยวแล้วรอครับ บอสนี้จะไม่มีท่าแบบท่า area กว้างๆนะครับ เนี่ยให้คอยคอยหลบให้ดีก็พอจริงๆ ที่จริงต้องหลบไปข้างหลังมันครับ ไปที่เสาอีกแล้ว อ่าอย่างเงี้ยเราวิ่งหลบธรรมดาได้ไม่ต้องสไลด์ หลบพ้นนะครับ แล้วก็ไปตีเสามันตีเท่ากันหมดนะไม่ว่าจะตีแรงตีเบา ไม่ดามใหญ่ตีเท่าแรงเท่ากันหมด ก็หาตัวที่มันตีเร็วๆอ่ะจะมีว่าตัวตีเร็วอ่ะ นี่ไปครับ คอยหลบอันนี้ด้วยก็ได้โอ้ยมันหลบโอ้เจ็บเจ็บ
元気出してよ。
ไปหลบฝนหินเนี่ยโคตรแรงเลย ขนาด เลือดเยอะด้วยนะ ถ้าตบ ตีไหมครับตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายฮะ ถึงตีเบาตียังไงมันก็มีจังหวะเราตีเรื่อยๆรอครับ ไม่ต้องรีบร้อนอย่างที่บอกนะ อันนี้หลบมันหน่อย เอ่ออย่าหลบข้างหน้านะครับพยายามวิ่งหลบออกมาข้างๆมันจะมีเหมือนคล้ายๆคลื่นกระแทกอะวิ่งใส่อยู่ ไอ้ท่าค้อนอะ เนี่ยพอมันใช้ท่าเสร็จแล้วก็มาตีเหมือนตัวอื่นนะเหมือนลูกบาศก์ตัวอื่นเลย step เดียวกันแต่ให้รู้ท่าก็พอครับก็ง่ายแล้ว เดี๋ยวนี่ skill เดี๋ยวผมเพิ่งเคยเจอเนี่ย โอ้ ยังแรง เล็งโคตรแรงเลย ต้องสไลด์หลบนะเมื่อกี้
みんなを守るからね。
ผมลองมาต้องสามสี่ทีไม่เคยโดนนะไปโดนเมื่อกี้เนี่ย ท่าเมื่อกี้ เรียกเสาอีกแล้ว นี่ครับมีโล่มาให้เราต้องต้องตีให้แตกไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บ แล้วก็ตีเสาไปครับ ลงมาแล้ว ตบ ตบเข้าไป ทีนี้พอมันจะตายครับมันจะเสกเสามาให้เราตีเสาครับ ใช้ตัวไหนตีก็ได้แต่โนเอลอะใช้ท่าไม่ตายครับมันจะตีตายครับตีแตกหมดเลย เนี่ยเนี่ยผมปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีอยู่ท่าเมื่อกี้ที่ผมโดนอะอยากจะให้ดูท่านะมันหลบไง นี่มากลางโล่ครับ ไม่โดน damage ตีไปเรื่อยๆคอยดู skill มันแค่นั้นเองเออไอ้ท่านี้ไง โคตรแรง ระวังนะไอ้ท่าเมื่อกี้โดนแรงมากนะขอบอก ถ้ามันเล็งสักแป๊บหนึ่งแล้วให้เราวิ่งหลบเอานะ ท่ายิงเงี้ย มันตีเสาให้เรา แตกพอดี <laughs> ไม่ต้องใจร้อนนะค่อยตีแบบอย่างที่บอก จะตายครับบอสอะ
綺麗にしませんと。
พอเห็นมันจะเสกเสาก็ เอาโนเอลมากางโล่นะ ถ้าเกิดใครโนเอลตีก็กางโล่ได้เลย อันนี้ สไลด์หลบครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม วิอะ มันเล็งระเบิดพื้นนะวิ่งเอาก็ได้อะวิ่งเอาก็น่าจะไม่โดน เฮ้ยผิดตัวผิดตัวผิดตัว
岩の重さは安心できます。
อุ้ยดีนะทัน เห็นไหมครับตีเท่ากันหมดตัวตีตีตัวเอ่อตัวตีแรงหรือตัวตีเบากันแล้วแต่ นี่เราก็พวก คอมโบธาตุก็ได้นะ ตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ตายตั้งใจร้อน พอใช้ท่าเราก็หนีครับนี่พยายามสไลด์ไปข้างนะเห็นไหมมันจะมี after shock อยู่ที่เนี้ย ตีไม่เข้าฮะต้องรอมันหล่นมาก่อน ถ้าหินหล่นเลยกันนะครับ ถ้ามันไม่มีหล่นอยู่ตรงตัวเราตีมันได้เลย เสกเสาเห็นไหม โนเอลครับ ulti ครับเร็วสุดครับ
メイドの礼儀に気をつけます。
จะตีแรงมากเราตีคนไก่
やった。
ตายครับ แค่นี้ฮะ บอส มี skill ที่ต้องระวังก็คือไอ้ที่มันเล็งยิงอะครับยิงระเบิดพื้นอะที่ผมบอกบอกว่ามันแรงๆอะ skill นั้นอะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ยังไงก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเท่านี้นะแล้วจะ ทำการตีบอสต่อไปให้ชมอีกนะครับ บ๊ายบายครับผม